สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ กับการรอคอยผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะที่ปล่อยเวลาเนิ่นนานพอสมควร วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 9 เพื่อนๆก็ถามว่าเมื่อไหร่จะทำ ผมไม่แข็งแรงสารภาพครับ ป่วยประมาณ 1 สัปดาห์ สาเหตุที่ทำวันนี้ก็เพื่อนๆทักมาเยอะ ก็เอาไว้เป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็เอาไว้เป็นแนวทาง และที่สำคัญก็เหมือนเดิม คุณแม่ถามว่าหายไปไหนลูก ไม่เห็นลงคลิปเลย ไม่สบายหรือเปล่า แล้วก็วันนี้ก็บอกตามตรงว่าคุณแม่ทักมา วันเกิดของคุณแม่ตัวเองแล้วลืม <laughs> ลืมครับ แล้วท่านก็จับไตได้ว่าเองหายไปไหนนี่เองไม่สบายแน่นอน ไม่สบายจริงๆครับ แต่ไม่อยากบอกให้คุณแม่รู้ แต่ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเอ้ยขอนอนสักงีบนึงแล้วจะทำเพราะก็ทำให้คุณแม่และทุกท่านนี่แหละ พอวันเกิดเราวันเกิดของคุณแม่นะ ไม่เนิ่นนานไม่รอช้าเราลุยกันเลยครับ ท่านใดสนใจคู่มือก็ทักมาได้เลยนะครับ เหลือประมาณ 50 เล่มนะครับ เหลือประมาณ 50 เล่ม มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เวลาที่ผมทำตอนนี้คือ 14:35 น.นะครับ นอนงีบหนึ่งแล้วก็ตื่น แล้วก็รีบทำ ถ้างั้นจะนอนไม่หลับนะครับ ห่วงหลายคนนะครับ สูตรที่1นะทุกท่าน งวดที่แล้วนะ สูตรที่1มาเต็มพิกัด ลองย้อนกลับไปดูของงวดที่แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีคนทักถามว่าอาจารย์ตัวเลขอาจารย์ทำไมเยอะจัง สูตรแต่ละสูตรนี้เป็นแต่ละครูบาอาจารย์ ผมก็เอาของครูบาอาจารย์สูตรนั้นสูตรนี้แต่ว่าสูตรสุดท้ายเนี่ยเป็นสูตรภาคคำนวณโหราศาสตร์จ๋าๆไม่ได้หยิบของใครมาเลยนะครับ ก็คือ โหราศาสตร์เขาคำนวณแบบนั้นนะครับ แต่นี่ก็หยิบของปรมาจารย์ท่านอาจารย์ปรเมศเอ่ยนามเลยดีกว่านะครับ ท่านเขียนไว้ปี 1718 นะครับ 1718 โดยประมาณนะครับ พศนะ 2517 2518 แต่งวดที่แล้วเข้าเต็มพิกัดเลยนะครับ ผมจำได้ว่า 2395 ลองเข้าไปดูนะ ลองย้อนกลับไปดู ดังนั้นก็ ลุยกันต่อนะครับ แล้วเลขอะไรที่มันใช้ได้นี้ล่ะนะครับ คุณก็จับตามอัธยาศัยเลย แต่ตอนนี้ผมชอบเลข6บอกไว้ก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าอาจารย์ไม่เห็นบอกว่าชอบอะไรเลย โอ้ครั้งที่แล้วผมลืมนี่นะครับ พอผมป่วยปุ๊บผมนี่ไม่เอาอะไรจริงๆครับ นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อาจารย์อย่าพูดเรื่องโปรยมากนักเลยโอ้สารภาพมันเป็นแบบสังขารเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์จริงๆนะครับส่วนที่2นับดาวนับจากดาวจันทร์นะครับไปหาดาวขออภัยนับจากดาวอาทิตย์ไปหาดาวจันทร์เนาะนับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9นับได้9เราก็เอาเลข9ไว้ตรงกลางดาวเคลื่อนดาราคอยก็ได้8 9 0นะครับ8 9 0อันนี้ จะ1หรือ0แล้วแต่ท่านแต่ว่าสูตรเขาบอกว่า0ก่อนเสียก่อนนะครับสูตรเสียก่อน ต่อมาสูตรต่อไปสูตร ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ วันจันทร์ออกวันจันทร์นะเป็นข้าง แรมดังนั้นเลข2จะอยู่ตรงนี้แหละ นะครับเลข2จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราก็สามารถที่จับต้องได้1มีเลข1 3 8 0นะครับผมชอบเลข2คือเลข0นะครับ ชอบเลข2เลข0นะ ต่อมายามหัตถการนะครับได้ คำนวณณวันจันทร์นะครับได้ยาม4ตัวเลขงามๆก็ตามนี้เลย ต่อมาสูตรที่บอกว่าผมคำนวณด้วยโหราศาสตร์จ๋าๆเลยด้วยแบ่งแยกเป็นนาทีนาทีให้กับทุกท่าน นะครับสายที่คำนวณเขาก็จะเริ่มคำนวณจากอุ้ยขออภัย <laughs> นะครับหน้าตาจะซีดเซียวครับขออภัยเนาะ ที่ราศีตุลทุกท่านราศีตุล นะ ดังนั้นเราก็จะมาซอยราศีตุลราศีตุลมีทั้งหมด168นาที ซอยเป็นนาทีบางครั้งจำไว้นะครับสายคำนวณบางครั้งใน1ราศีอาจจะมีการก้าวกระโดดนะครับก้าวกระโดดเพราะว่าเขาต้องหารด้วย30ให้ลงตัวทีเนี้ย168หารด้วย30ไปลงตัวเขาอาจจะปัดเศษนิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นเราต้องมีความรู้อันนี้นะไม่ใช่ว่า อาจารย์ช่องนี้มันต้องมีตัวเลขอะไรสิ <laughs> จริงๆมันมีนั่นแหละแต่มันอารมณ์แบบแค่ว่า 0.05 อย่างเงี้ยครับมันจะยากไปเอาเป็นว่ามันก้าวกระโดดได้นั่นแหละนะครับง่ายๆผมก็จะมาซอยที่ราศีตุลให้กับทุกท่าน นะครับ เริ่มจาก35 36 37 38เห็นไหมครับ39จะหายไปดังนั้นตัวนี้จะเป็น40เพราะว่าเล้ง168นาทีมันกว้างนะครับมันจะบีบอัดอยู่ที่ราศีหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นอุ้ยขออภัยนะครับ ดังนั้นผมคำนวณให้คุณดูเลยนะ ถ้าเกิด35นะตัวเลขงามๆนะ28เอาไว้อุ่นๆเลยนะครับ <laughs> 1ตัวแล้ว นะครับถ้าเกิดออกเวลานี้ล่ะอาจารย์โอ้ตัวเลขอาจารย์เห็นเลยมืดๆตรงนี้เขาเรียกว่าดาวเทวดานะครับดาวเทวดาดังนั้น ถ้าเกิดตัวนี้ออกเวลานี้ผมจะซื้อ8 7 โอ้87จะออกเดี๋ยวอาจารย์ก็ว่ากันไปนะครับกับ79นะครับกับ9หมดแล้วนะครับ87 8 8 9เลือกเอาตามที่ชอบแต่ถ้าเกิดผมว่าผมชอบเลขอะไรเนาะผมก็ชอบเลข89นะครับ แล้วแต่คุณนะผมเล่าให้ฟัง นะครับตัวเลขมันก็เป็นแบบนี้แหละส่วนออกที่37 38ล่ะมีเลข40 60 64ถ้าผมซื้อล่ะจะได้ลงทุนน้อยจะได้กำไรงามผมไปซื้อ60เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง ลัคนาที่ราศีตุลเนี่ย เจ้าเรือนเป็น6แล้ว0เนี่ยผมเห็นว่าอ้าวมันสำทับ0เนาะผมก็เลยอ้าว60ง่ายๆแล้วแต่คุณชอบนะ ต่อมาถ้าเกิดออก38มา40ล่ะ30ครับผม จะรูด0ดีไหมอารมณ์แบบนั้นนะ เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นภาษานี้แล้วเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องว่ารูดคืออะไร นะครับเพื่อนๆสอนไว้อาจารย์ พูดบ่ถูกเด้อพูดให้ถูกบ้างรูดคืออะไร <laughs> เอานะครับขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดบอกว่าสายอาจารย์ผมอะถ้าเลข2ตัวเขาจะซื้ออะไร เรามาดูกันนะครับ ในแน่ซื้อนี้แหละ1ชุด28นะครับชุดที่2เขาจะซื้อ89นะครับ มีเลขไหม89เล็งโอเค37นะครับ ชุดต่อมาเขาจะซื้อ40 64 60เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วอาจารย์ไม่เยอะหรอกนะครับ กับ เซตนี้ นะครับมีอะไรบ้าง90 97ขออภัยด้วยอ๋อ97มันอยู่กับโหมดนี้แล้วนะครับ97เยอะไหมไม่เยอะเนาะมีอีกไหมโอ้63เดี๋ยวผมไปตัดให้ช่วงท้ายทีนึงผมเขียนเพื่อความจำก่อน กับ2ตัวสุดท้ายไม่เยอะนะครับ2ตัวสุดท้าย12กับ59เขียนรอบวงนี้เลย12กับ59ถ้าถามมาทั้งหมดนี้ผมจะเอาอะไรในใจผมนะครับในใจผม ผมจะซื้อ60 1ตัว1ใบ28 97 59นะผมจะซื้อประมาณนี้แหละอย่างน้อยก็1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ4ใบก็เกือบ500แล้วนะก็เยอะอยู่นะ <laughs> ก็เอาสักหน่อยนึงตุนๆไว้นะครับ4ใบพอ นะครับต่อมา สูตร เดิมเวลารางวัลที่1ออกนะครับอย่างที่บอกว่า สูตรเกษตรบดีครั้งที่แล้วนะครับโอ้งามมาก เพื่อนๆบอกโอ้อาจารย์เจ๋ง รางวัลที่1เลยอาจารย์เอานั่นแหละอย่างที่บอกว่า มันสูตรมันเยอะ เราก็เลือก เดาเอาที่เราทำได้นะครับครับ ผมซื้อนะงวดที่แล้วผมลืมเล่าให้ฟัง ผมซื้อเกือบถูกวันที่4น้องๆที่แบบสนิทกันทักมาเลยอาจารย์ถูกรางวัลแน่นอนเลยผมซื้อนะมาตรฐานผมนะผมซื้อ6 8 5เนี่ยผมก็จะเอาตัวเนี้ยไม่หน้าก็หลังนะฮะไม่หน้าก็หลังแต่จะซื้อมาตรฐานแบบนี้ถ้าเกิดซื้อ4ใบอ่ะใบหนึ่ง2ใบจะอยู่ข้างหลังอีก2ใบจะอยู่เลขตัวนี้จะอยู่ข้างหน้ามาครั้งแรกผมซื้อ6 8 5 5เขาไป6ต้องเป็น6 6 8 7น้องๆทักมาถามเลยอาจารย์ถูกแน่นอนผมว่าเอ๊ะน่าจะถูกนะที่ไหนได้รู้ไหมครับที่ไหนได้ลอตเตอรี่มันออกวันที่4นะ นี่ครับ สลับกันแค่นี้เองผมก็เสียดายนะแต่นั่นแหละนะครับโอกาสแค่ว่าอ้าวนะสนุกสนุกอย่าไปคิดมากนะครับเพลินๆอย่าไปตั้งใจว่าโอ้เราต้องได้อันนั้นนี่ถ้าตั้งใจมากเราจะทุกข์ดังนั้นก็เอาที่เราได้ไม่ได้ก็อย่าไปคิดมากนะครับเชื่อผมเราจะได้ไม่ทุกข์ดังนั้น รางวัลที่1นะออกที่ราศีตุลเหมือนเดิม ตั้งแต่เวลา 14:38 ถึง 17:27 เราก็มาดูซอยราศีกัน ดังนั้นซอยราศีเสร็จปุ๊บจุดสตาร์ทเขาเห็นไหมครับมันหายไปช่วงเวลาหนึ่ง มันคือการก้าวกระโดดของราศีนั่นเองครับ เราจะได้อ๋อเข้าใจแล้วอาจารย์นะครับ ดังนั้นเราก็มาเริ่มที่4ผมคำนวณที่46ให้เนาะเพราะว่า46มันหายไปผมก็ติ้งต่างนิดนึงแล้วกัน เลข3ตัวนะครับจะได้ลงทุนน้อยกำได้แต่ได้กำไรงาม นะครับ ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามคืออะไรถ้าออกเวลานี้ก็ได้1 2 6นะครับ ถ้าออกเวลานี้ล่ะ นะครับได้8 3 0ถ้าออกเวลานี้ล่ะนะครับได้5 9 8เล็งครับเล็งนะครับ ถ้าออกเวลานี้แหละ2ราศีคาบเกี่ยว ได้ เขียนตัวนี้เนาะ ได้9 6 3เห็นไหมว่าเราซื้อ3ตัวก็ได้2ตัว กับ2 8 3 2 8 6อันเนี้ยเอาตามชอบเลยเพราะว่ามีดาว5พระองค์แล้วแต่เราชอบ แล้วก็ถ้าออกเวลานี้ได้ขออนุญาตเขียนตัวไหนดีเนาะเขียนตรงศีรษะหัวเรานี่แหละเนาะได้7 8 9นะครับได้7 8 9ถ้าออกเวลานี้ล่ะ ถ้าทะลุไปถึงนะได้640นะครับได้กี่ตัวละ1 2 3 4 5 6 7 8ตัว โอ้เยอะนะ8ตัว เยอะครับ8ตัว8 บาท8ใบ แต่ถ้าเกิดสไตล์อาจารย์ผมนะเหมือนเดิมมันก็ได้ตัวเดิมนะทุกท่าน ถ้าสไตล์อาจารย์ผมนะเขาจะซื้อแค่นี้แหละ1 2 6เห็นไหมเลขเดิม6 4 0เซตนี้เหมือนเดิม ได้7 8 9เซตนี้ เลขเดิมเนี่ยครับอย่าคิดมากนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับกับเซตนี้3 8 2 2 8 3กับเซตนี้1 5 4หมดยังหมดยังหมดหรือยัง เหลืออะไรอีก น่าจะหมดแล้วเนาะเหลือ9เหลือเซตนี้96แต่ว่าแนะนำไปแล้ว96หมดแล้ว นะครับถ้าออกช่วงเวลานี้กับวงนอกโอเค วงนอกหรือวงนอกเลยนะ ได้ ได้5 9 8 5 8 9คล้ายๆตัวนี้เลยนะครับวงนอกวงนอกวงนอกหมดหรือยัง วงนอกหมดแล้วนะครับไม่เกินนี้ดังนั้น ตัวเลข ในเซตเนี้ยถ้าเกิดผมจะซื้อนะผมจะซื้อ289 1ใบ154 1ใบ กับ598 1ใบ นะครับผมว่าผมจะซื้อแค่นี้แหละ แต่เอาสลับเจ้า685หัวท้ายเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูช่วงท้าย แต่ว่าก่อนไปสรุปก็5สูตรที่เราคำนวณให้ทีแรกนะครับตัวเลขที่เยอะมากที่สุดมีแค่นี้ครับ ตัวเลขที่เยอะที่สุดดังนั้น ในนี้เยอะสุดมีเลข8ก็ได้7โอ้อาจารย์จะ8 7อีกเหรออันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านแล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบก็เราก็ติ่งๆไว้ นะครับติ่งๆไว้นิดนึง สักใบหนึ่งบาทหนึ่ง นะครับ ส่วนที่ผมสรุปให้ นะครับ ไม่ผิดแต่ขาดไปเยอะดังนั้นจะขาดไปเยอะก็ขาดอะไรบ้างขาด59อ่ะ59มีแล้วขาดนะ ขาดอะไรเนาะขอดูก่อนนะ ขาด12ขาด64ขาด30นะครับ154มีแล้วนะครับขาดแค่นี้แหละเลข2ตัว ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำช้าจริงๆนะครับ แล้วก็เหนืออื่นใดอย่างที่บอกท่านใดสนใจคู่มือก็เหลือ50เล่มนะครับไม่ผลิตเพิ่มเราทำมาน้อยมากครับ ทำเพื่อเป็น ให้เพื่อนๆสนับสนุนช่องเรานี่แหละครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเราตลอดมาแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจทุกคอมเมนต์ คือกำลังใจและขวัญของผมนะครับผมต้องขออภัย ย้ำเสมอว่าที่ช้าเพราะว่าผมไม่สบาย แล้วก็วันนี้คือวันเกิดคุณแม่อันเป็นที่รักของผมผมก็ จะทำให้เขาจะได้รู้ว่าลูกหายแล้วนะครับ หายแล้วนะครับ สามวันดีสี่วันไข้ ด้วยหัวใจของแม่ที่มีแต่ลูกแล้วก็ขอขอบคุณ โรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพ ผมไปสอนผมก็ขอขอบคุณว่าทุกคนตั้งใจเรียนแบบสุดซึ้ง ผมก็สู้ยิบตานะครับขอบคุณณที่นี้ด้วยนะทุกท่าน ทุกท่านมีแต่ความน่ารักไม่มีใคร ที่จะแบบท้อถอยในการเรียนนะครับถึงเป็นหลักสูตรที่แบบ เร่งรีบเร่งด่วนเปิดตีเขาจะสอนกันประมาณ200ชั่วโมง แต่เราได้สอนประมาณ48ชั่วโมงแต่ทุกท่านผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดฟัง ผมบ่อยๆในช่องทาง YouTube เนี่ย จะมีพื้นฐานเยอะพอสมควร นะผมขอขอบคุณทุกท่านด้วยหัวใจเลย วันนี้ก็ขอให้ท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาหูหาติเงินทองหลั่งไหลมาดังวารินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดถึงความสุขก็อย่าลืมสังคมแบ่งปันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ